ปันชิ้นเห็นมานี่เออปัน
เวลาจะก็
ปันแปดพูดโลดปันหกกะ
หกเยอะตื้อ
โอน น้ำเบิ่งตีนมันเอาก็นั่นก็
ที่ ไปเชื่อกันนะ
หกพูด
อืม
อยู่พระดูพระนะ
บ่มีปูก็ได้นะเอาตัวนี้ฟดโลด
ขึ้นมาช่วยเชื่ออันขามันก็โห
อืม
ตัวนี้
ไม่ได้หัก
โอ้โลกมากนะกะ
หาบ่หัก
แล้วตอนนั้นน่ะ
พ่อพ่อพอจำนี้เลย
พอแล้วพอแล้วเฮ็ดใหญ่เห็นนั้นแล้ว
ไอ้ใหญ่นี้
เงี้ยเนาะ
อืมเบิ่งนู้นแม่น
พูดมาตัวนี้เนาะ
เออ
ตัวนี้ของ
อืม
เออตัวนี้มีกระดูกหั่นพูดมานะตัวนี้แล้ว
อืม
เอาตัวนั้นแล้วเราคว้าเฮ้ย
เออเอาอันนั้นทำไมชื่อ กัน
ขนาดเหมือน
อืม
อืม
ตัดเครื่องเอาทั้งนางมาแล้วนะอย่าไปชี้เอาหนังมันนะ
อืม
ฮะ
ฉันมันนะตัดเครื่องเอาทั้งนางมาเลยเชะทั้งนางมาเลย
ไม่ติดตัดออกทีหลัง
เฮ็ดแล้วเลิกเฮ็ดแล้วนะ
เออตัดเครื่อง
ตะเคิงมอง
เออบ่เลยนะอันนั้นมันนะ
อืม
เออ
นางหม้อไว้อ่ะ
ตัดถึงช่วยยาวเลย
ซอยยาวเลยได้ เออนั่นนั่น
อ่านี่
ก็ตัวชันมันเป็นตั้งห้าได้ชิ้นทีนี้ได้เลยเออไม่ได้โฮมดีก็ได้
เออมันปันให้ได้ทุกคนนะ
อืม เออได้คนได้มัน เอาตัวไว้ตั้งห้า
ก็บ่อนใช่แล้วบ่ไปหน้าที่ ค้ำแล้วเนาะ
อืม
คึดเช่นแล้วอาปากพก หมูเท่ตายได้ว่าแล้วอะไรไปดูแล้วจะไปน้องว่าแล้ว หมูท่านตาย
หมูหมูมันตุกเอาถนนได้หมู
บัดนั้น เอ็เดี๋ยวแล้วกุ้งกุ้งอยู่พระโหยเช็ด ไปไปเยอะว่ะ
ได้แต่ว่าในนั้นในนี้ได้สิ หัวกันแล้วแล้วพอ ตกลงกันแล้วเลย
เออพัดพอดีป้าพอดีได้เหรอ
เนี่ยไปเถอะ
ข้าวหูโลดเลย
เงินเราได้
มาก กันพอได้อยู่แล้ว
เราพวกนี้ได้รถ ลงลายลอยน้ำจำนั้นเมยลอยน้ำ
อ่านลอยเลยลายลอยน้ำ เดี๋ยวเลยโห
ได้วางแผนไว้แล้วแหละ
บ่ได้
บ่ได้ก็ขึ้นน้ำหลังนะโอ้เป็นน้ำห้อง
น้ำหมูเจ็บตอนนั้นมาทางขึ้นแล้วลุบแล้วหลบนี่ขึ้นแล้ว มาหมูหมูลอยน้ำมาโยกตาตีก็นี่แหละ
ตีบอสตีพัดไปวัดพัดตกใจพัดโลโหอีเลย
ชิ้นตัวนี้ไว้จะนะเด้อ
โลโหอีเลยเฉิด
ชิ้นน้ำมัน
โอ้ย
เออตัวนี้
บ่เคยเห็นเนาะ
ตัวนี้เอาหกเจ็บไว้หกนะฮะชิ้นสามนี่
ตายโลดว่ะโลโหอีเลยนะมัน
นั้นแล้วมันมันขึ้นน้ำ
เที่ยวมีเข่งมาเที่ยวนะ
มันที่ขึ้นน้ำไม่
เด้
เด้เก่งนะหลังนี่
ได้ ขึ้นไปแล้วมันมันเจ็บเดี๋ยวมันลงอีก
นี่ ปั่นเถอะนี่ก็
นี่นะเข่งน้อยนี่นะ เข่ง
นะ
แล้วเข่งหมด
ค่อยหน้าหันแล้ว ค่อยหน้าขี้กระแหนง ก็ละ
กระดูกมัน ผักเอามาให้ตัวนะ มาเนี่ยคน จีนนะ
โอ้ยเต็มประเต็มหมูพ่นบ่มาชูกินแห่หมานก็แล้วแล้วไปกิน พ่นเอามาให้หมาน
ได้กินอยู่แล้วเราอยู่ในนี่
อืม กัดหมูได้ดอกหมูได้ปลาไม่นี่หมูก็เฮ้อ
ได้ถ้าได้เป็นคุณเลย
ความกิน
ป้ามัน เราลืมหมดแล้วล่ะ
ว่าแห่หมานมื้อนั้นมันก็ตก เออว่ะ
โอ้ยมันยะอายเมื่อบรรณาเลยฉี่เข้ามาไว้ที่เราสองข้อ
อืม
ดูนะ
อืม
โอ้ว้าวอยู่
แม่นเออเนาะเออเมื่อพอได้อันเออ
โอเคพี่
แล้วมันฉี่เข้ามาหลายแล้วเอา
ก็บ่แม่นเว้าได้อะไรแล้วก็ถามความว่าโหดฮะ ก็เป็น ว่า จุดนั้นให้กระเต็กจน
กิน
มอดจนมอดจนโป๊ะ
ได้อยู่แล้วคนรักเก่งก็ตายเนาะ
จนมอดจนโป๊ะกิน ห่านกันเนาะก็ได้สมื่นกว่า มันสองซองเลยนะมันได้เนี่ยเพิ่นจะไปเบิ่งเห็น
เนื้อนะ เออจะไปเพิ่งเห็นนะนั่นนะ
ติงติงนั่นแหละเป็นดูเด้
กินมากินอ้นบ่แต่
อ๋อนี่แค่เว้านะเออกินมาคือว่าคืนนี่ก็
เอา ก็เอินกกในทางเฮา
อ้นใช่ไหม
อ๋ออันคือ
ทาง
อยู่
คือ
เฮาให้
ลามเด็ก
คนนั่นอยู่อันนั้นติดกูให้ยกเยงหันนั่นมันอยู่หูแล้ว
เสียก้อย
เออ
จะไปจ่อคืนนี่นั่น
อันก็พอเลยเห็นแต่เมื่อคืน
วัน
เออไม่ตามถึง
บ่นั่น ต้นหมาอะไรหมาบ่พบเลยคน
เออคืนนี่นะ
อืม
มาได้พบอยู่เพิ่นอันนั้นเพิ่นไปเยื่องกันยังนะทางเขาให้มัน ทุกวันนี่เด้เพิ่นมึงเอามา
เมื่อออกมามาพบคืนนี้นะ
พบพบ
เอาฉลามแล้วดินอยู่เลยเลย เดี๋ยวกึ่ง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 พอท่านได้ยินเชียงมาเห่าได้หมูกึ่งกึ่งก่อนเลยยุกุกยุกุกยุกุกโอ้ มาท่านเห่าจะดีเลย กึ่ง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 
เออก็ได้นั้นแล้วมึง เฮ็ดจะมาจะก่อนแล้วมาต่ำจะมัน
แกมันครบแกมันรักครบทุกคนโลด
มาครบไปเลยมานั้น
อืม
เนื้อลายของมางอมงอมงำแล้ว
งอกแล้วก็ งอกแล้วจะได้
ได้ปุ้งปุ้ง เสียงเงงนั่น
อืม
มาครบแล้ว
เอาไหม
แต่มันนอนมันลุกลุกครับ
เออ
อืม
มันมูบเลย
แดดมันนี่มันมือเรียบร้อย
โอ้ยควักเอาคว้าหายคิดห่างบ่นะ
เออแล้วก็ดู
เจอ
แล้วกระบุกนั่นนะ
ไหวเนาะ
โอ้ย
มันครบไปได้มาเนี่ย
แหงมันโคตรมัน โจร
เกาะในด้วยสี มันเป็นอันนั้นอยู่ได้สีมันอะไร เปาะอยู่ไหมเปาะครับคนนี้บ่
เออน้องใคร
ฮะ
ชิ้นติดเลย
โอ้เธอเพิ่มติดแน่แกง แกงก็เชื่อเด้มีสีมีจักดู
ว่ามัน มันติดลายเด้ อืมอันกัน อันก็พอแล้ว
โอ้ย
มีดเฮิรนแต่เงี้ยเกาะสี
เสียงหมาเห่าจะตับกับลมนั่นโอ้มันได้ยิน ของเอ็นหมาเห่านั่นก็บ่
ก็คือขนาด
อืม
อยู่โน่นพุ่นอ่ะก็จะอยู่โหยได้น่ะ
โอ้ยพุ่นหายเลยบัดนี้อันก็มัน
โอ้โอ้ นายนายพา
ไปแล้วชะม้อยเลยบัดนี้
อ้าว
เอามันชุบยา
อืม
เฮ้เลยว่ามันมูไหวเลยว่านี่เจอ
ละลาย
จับมันอยู่ตะโกนโหย
ข้าในภาพแบ่งเลย
ปั่นได้เหมือนนี้
เอา
อะไรล่ะ
ไอ้กอง ก็หายกันที่
ตัวนั้น อัน อันน้ำลังบอกกินเห็ดนะปั่นชิ้นนี้ก่อน
อืมกอง
เออฉัน
อืม แต่ทางกินเห็ดเนาะมานี่มาเนี่ยเอาไปมานี่ ปั่นเดียวได้สองตัวโดนเห็นกัน
เพื่อกองอยู่เชื่อ
ผู้
<laughs> หา
กองดับ
หาเห็นอยู่
มอด
<laughs> เลยว่าอยู่
กองมอดแล้ว
โอ้ยมันมันไม่
เอาหีบก่อนให้แก
มาเลย
หีบก่อนให้มันหอน
หานเดียวอยู่นี่
ดีแล้ว
อืมปั่นเดียว
<laughs> หมดแล้วก็ไป
เออหายแล้ว
เวลา
เออปั่นเดียวกินสองคน
เลย
อืม
แต่ช่องนึง
ตัวจองคนไว้นะ
อืม
ต่อสองคนนะ
อืม
มันเดี๋ยวคนก็ก็มานะถือเลย
เอาละกินก่อนนะ
เออ
หมดแล้วมันยังหอน
เขาได้กินแล้วบ่
เข้าวันนั้นมันพ้นมากินคนนั้น
อืม
จองคนแต่จองลากกับเพื่อนนั้น
อืม
บ่ได้ว่าไปว่ามาแต่เฮาก็ว่าถือว่าเฮงอยู่
อืม
เอาตัวนั้นไปช่งให้แล้วก็หาบตัวนั้นมาเว้นผี
นี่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 ลูกค้างนี่
เออซ้ำเอามาไอ้นี่แหละของ
นี่นี่นี่
อืม
ถ้าเฮาโชคลาดวาดนี่ก็ตะก้าวจะว่าจะไปทางพุ้นแล้วอยู่ลบพื้นทางทางทางพุ้นแล้ว
อืม
ตัวเลยอย่างไรตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
เฮาพยังเกลียวมาพี่พเห็นห้อยมันลงเชเลย
มองเห็นจริง
อืม
เฮาโชค
อืม
มันพูดหรือเปล่า
เบิ่งคักได้
พูดแล้วก็หมอตัดทุก
อืม
เฮาเกลียวลัดทาง
พูดนั่นเลย
เฮาเกลียวลัดทางเหนือเด้
แล้วพูด
อืม
โอ้
เฮาเกลียวลัดทางเหนือพระท่านจุใจ คิดว่าโอ้ก็ถือว่ายังจับเพ่งมาอยู่นะ
มันตัวนั้นได้เลยครับ
แต่ว่าโอ้ยทำได้เฮ้ยพักกันย่างทางนั้นเลยนั่นน่ะ
มันไม่ถึง
ไปเก็บเอายังบ่ได้
เออมันมีได้ตับไปแล้ว
ทำมันลง
เออ ก็
แต่ไปเก็บเอาหมูตัวนั้นก็ไม่ใช่สินอนอยู่ป่าชะพันหันอันนั้นน่ะ
โอเคพอดีเลยพอดีเลย
หมูทอนำไปพูดนั้น
เออ
ว่าในห้อยกัน มันมามีเฮิงด้วยเนาะหมูตัวนั้นกลับขึ้นมาแล้วอ่ะ โอ้ตัว
เกี่ยวเก่า
โย่ ครับ
คือดี ตัวนี้เขาไล่ไม่ส่งเนาะ
อืม
ส่งผ่านนี้ <laughs> เอาไปส่งผ่านนั้น
ตีนคุดแล้วก็ความมาเลยเด้เห็นบ่อย่าบอกอยู่
อืม เออเจอตัวติคุณนี่เจอเลย
อ่ะเพิ่นนั้น
มีสามตัวนะหมูตีรุดนั่นนะ
เออเพิ่นนั้นน่ะเห็นขึ้นนะพุ่นอยู่ขึ้นทางหนองตู้เลยนะ
ไม่ได้ตีนคุด
อยู่เลยขึ้น
มันความเนี่ยพระขาวเมื่อกี้นี่นะ
ความ
อืมความความมาพี่เว้าอยู่เนาะหมู่ตีนคุดหมู่ตีนคุด
ความมาพี่ อ่ามันจะขึ้นทางหนองตู้เลยนะเพิ่นนั่นน่ะ
ความเหมือนเพิ่นนี่เอิ้นมาเออเออนั่นกลางเหล่านะ
ตัวเพิ่นทึมๆน่ะ อันตัว ห้อยม่นนี่นะเฮายังเอาบ่เห็นนี่นะ
เห็นมันกระทาดลงอ่ะนั่นแหละหมู่ตีนคุดเลยลงนะ
เออตัดตัดตัด ไหลให้มันถือ
ว่าตัวห้อยม่นนี่เฮายังบ่เห็นน่ะ
ไม่เติบใด
อืม
ไม่เรื่องเก่าว่ามันชื่อนี้ได้
ห้อยมาอัน เย็บไหเฮานี่นั่น เขาเบิ่งเอาห้อยงูตัวนั้นน่ะ
หมูชูหมูแม่
โอ้รู้จักเอาถูก เอาก็ยอมได้เห็นวันนั้นเฉย
ตัดไปเลย ได้ตัดนะ
เอาขาจะขา ขามันก็ซี่บ่นึกกินแล้ว
อืม เออ
ตัวกินแล้วได้เนาะ
เนี่ย กินเขากินได้
อันนี้นะเอออย่าว่าตัวท่านได้กินไปกินเยอะงับ
ซี่บ่ขา
เดี๋ยวขาก็แปด
งับตัว
เอาเบ้ง
ขา
ตัวเท
อันนี้นี่
ขาแปดขาตัวเล็กนี่พวกเขาก็ตัดเอา
อืม
นี่เนาะ
บ่แปดขากินขาหนึ่งก็ดิคืนนี้ จอยกินแล้ว
รับเฉยได้สมผลหมูมือได้
เออ อีมือย้ำของออมิน
หมูมือแล้วได้
น้องก็กึกเลยเห็นน้อง
แล้วขู่ถึงว่าหมอใจไม่อยู่ห้อง
เพื่อแปดเดี๋ยวเฮ้ยแปดเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มันหอดแล้วก็ย่า มันหอดแล้วก็ย่า
บ่ฮอกกับเขาลอกเขาแล่แหละอันนั้นหายเอ้ยไม่ใช่อันนั้นดอก
แม่นบ่เฮ้ย
เชื่อคือ
หมอนี่ทะเลลงโอเค โยเสียงมาเห่าเงี้ยงังงังโยม แล้วเป็นมาอีมาช่วงนี้มาเห่าอี
เอามา เอามาแล้วอันนั้นเลย
กลับคืนไปอี
เอาไปสิก่อนวะไป
โย
มันเป็นตอนนี้ก็พอแล้วโชนแล้วเออเออไปนั่งวะแล้วพอดีไปเฮ้ยตอนนี้
เออตัวก็โลเมื่อทางนั้น
ดูไปก็ได้
ฮะ
โตโตโลเมื่อทางนั้น
เออ
โลเมื่อทางนั้นก็ก็ข้าวไปเลยเขาตัวไปได้เดี๋ยวนี้นายลูกเต็มบ่อยู่
บัว
ว่า
แล้ว
เอา
ช้าได้ช้าถึงได้
ปั๊บปั๊บเห็นเพื่อนนี่นี่บอลไหนบอลมันยะ
อยู่ไส
บ่นี่ตัวเฮิดเท่า
มือหาหน้า
ไปนะ
นี่ไปเฮ้อ
เอาปั๊บก็ไปหากินไม่ได้เห็นเพื่อนเลย
บ่บ่มีอันนั้นนะนอนเว้น
โอ้ยอย่าไปอ่านเลย
โอ้ไปเบิ่งบ่เชื่อเฮาให้เจ็บที่ท่านาก่อน
มันชี้จาวได้แบบนั้นบ่คือได้อยู่นี่มันยังมาเอาได้
มีค้างท่าได้
หรือเธอไม่เห็นนะเพื่อไปท้าเขาหมู่กระท้าอยู่มือแล้วบ่นี่
อืมป้านี่ จะไปชงก็ได้ อืม
นั่นแหละบอลวะ
เออนั้นเถอะบ่ยากดอก
หรือเธอเขาไปเชื่อเบ็ดเชื่อ
มื้อแรงแล้วเขาลูกเฮาไปส่งเขานั้นนะ
อืม
เพื่อไปนอนอยู่หันเธอหมู่มากีกยาบ่เขาก็อย่าแม่
โลกไปค้างท่าได้เฮ้ย
ตรงนี้ขานี้ เอาตัวนี้มา
พูด
บ่แม่
อยู่นี่ของเพื่อแน่นี่นะ
เฮ้ยนั่นนั่นเฮาแน่ก็โอเค คนบ่ตัวเอาลง
เออแม่แล้ว
ตัวนี้นะ
สี่โทษ
เออ
เออแม่แล้ว
สี่คน
แม่แล้วหมอนี่ชอง หมอนี่ชองพูดมาเป็นพูดนึงนี่
สี่
เนี่ย
เฮ้ยไปปั่นเฮาบ่นะนะ
เออ
บ่แล้วพูดมา
เออ ไปปั่นเฮาเดียว
ปันบ่
เอาปั่นดูนะ
อีกตามโตได้
เออมันจะเฮอปั่นเท่านี้เลยได้ไหน
อืม
พูดมาอีกตามโตได้ ปันบ่
เอาเลยเอาเลย
เออ
แล้วเนาะไปแล้ว บัด
เอาใจลูกน้องมาละ
อืม
บ่ได้ไหลข้าหมาพังเด้อโอเคขึ้นบางนั้นเลย
อ่า
เออ
บ่แล้วเฮาเฮ็ดเนี่ยนะเฮ็ดเพื่ออัน
เอาเฮ็ดเพื่อ
เฮ็ดเพื่อให้มันได้ให้มันหนีแต่ยัก
เพื่อนี่นะ
ยักมันสิกินโหเฮา
แล้วก็
ผู้น่ะไล่ดวงวันนะ
โอ้ตุงยางที่หาพหามันเด้อที่ยอมเลยตุงยาง
เกี่ยวทุกอย่างได้ไปเชื่อทุกอย่างนี่เชียร์รถฉีนี่
บ่แล้วนี่นะนี่นี่นี่ตัวนี้นะเฮ้ยนี่ ตัวนี้นะนี่
เชียร์ทุกอย่างนี่ เชียร์ชิ้นแล้ว
โอ้ยแล้วแล้วหมดเลย
เอาไปรถฉีนี่เชียร์ทุกอย่างนะ
เออแม่นลีแล้วอัพเลย
เอามานอนไปได้นึงเอาไปโหมหาไลไปนึง
เอา
เอามาประเดี๋ยวหากินนี่ไปนึง
พอได้ติดไหม
เอาไหม
ไม่กระเปะ
เอาโลด
จะเงาหนึงแล้วนะ
ไม่กระเปะ
อืม
ตัวนี้นะ
มันมีทุกอย่างเฮ้ยยอมได้
อืมกะปินี่ว่าอะไร
ก็ผัดหลายจะฝันสองสี่หกแปด
เพิ่มเพื่อเป็ด
เขาบอกว่าไอ้แปดนะ
หกได้
แปด
โอ้
แปดไม่ใช่อันนั้นคุณ
เป็ด เป็ด
โอ้ยตาย
เป็ดตัว
แปดที่จะพูดนั้น
คานเป็ดติตัวคามได้เป็ดใด
ถามถามปั๊บตอบคนละบอก
โอ้ ท่าได้ถึงห้อยเลย
ปันทีถึงเป็ดแล้วนี่
ทงยาง
ว่าขาเป็ดขาแล้ว
งูปันแล้วถึงห้อยแล้ว
ตัวเลย ตัวที่เด้ที่เป็นเป็ดเหรอใช่ปันเป็ดผู้โลด
เออไม่แก้ว
เปิดปั๊บจึงถามเอ็ดนั่นเหรอเนี่ย
ชนก่อนแล้วไปชน
อืม
อันแม่
มาโทษโทษ
บ่ได้ยินเสียงหมานะ
มองได้ยินดอมาใช่ ถือบ้านนี้
โอ้
ไม่เมื่อว่ามัน
มันมาไหม
โอ้เด็ก
เอาเชื่อสุดนี้เนย
เอาไปมือหดบอลเลยวะ
กดลงมาเลยเดี๋ยวนี้
เริ่มพอคนเลย
โอ้หลายเติมเนาะ เออหัวที่นี่ไม่เลย โอ๊ตเลยโอ้ยมีน้อยอยู่นี่
เออน่า
ห้ามเพิ่มตัวนี้
ห้ามทุกคนเนี่ย เนาะ
ตรงนี้บอกตัวเขา
มา
สิได้ไก่นั่นแม่นเหนาเลย
มันก็ มี
เออ
น่า
แล้วแป๊บเดียวก็
นั่นแหละ
ยัง
เขาตีน่ะเอาเลย
ฮอดเทิด
โอ้
เอายา
เคย
ย
เธอเดี๋ยวเยอะเวอร์ว่า
ไม่ได้ เฮ้ย
โต้ ไม่จำไม่กินหมูแล้วไปวือแต่ ตอนนี้แหละขัก
โอ้ย
ช่วยถุงยางนะหอดคุณอย่างห้อยเอา
ปดลงไปเลยแต่น่ะ มันจะหอยนะมันก็จะมือเลยวะเออ
มาแล้วฮอดพูด
เออ
จับมารถจับมารถ
กดอะไรนะ
พูดลุงพ่นบ่
เออ
อืมบนรถ
มันอย่าเฮอ
อืมมือเลย
เมื่อไรเฮอมากินเลยอย่ามากินอยู่เฮินบ่
พอแล้วเฮ็ด
เฮ้อติจับมาแล้วแล้วนะเออ
เออ
พอแล้วมันก็เออผู้นั้นถือแล้วผู้นั้นถือรถ
หักกันแล้ว
เออ
บ้าบ่
เออ
เลย
เลิกเอา
บ่แล้วของจริงมันเฮ็ดของห้อย ห้อย
เออห้องเดียวถึกนี่นี่ เออ ตัวนี้หอย
เอาให้เถอะเลย
เจ้าหอยเพื่อตัวนี้หอยตำ
ห้าม
ของคอยแต่นั่นน่ะ
เชื่อตำหลังนี่
ห้ามเดียวบอก
เออของคอยแต่นั่นน่ะ
ห้ามเดียวเมื่อเชื่อเลยผู้เนาะ ของแท้นะเนาะเอาออดห้องเรา
เออพ่นเธอหมอเลือดมือเลยตัวนั้น
เออของคอยแต่นี่น่ะ
สิรถหมอน้ำมือ
ของเจ้าว่าตัวนี้นะ
เออ
เอาออกเธอจะห้ามนี่นะ
อืม อ๋ออยู่หอยตัวนี้
มันจะได้เห็นมั้ย
อืม
เออเอาตัวนั้นมามัดที่นะห้าห้ามตัวนี้ต่อไอ้นั่นแหละ
บ่ไม่หับตัวนึงอีกก็มี เออ
มาแล้วเชื่อนี่นั่นเลยนี่อ้อนี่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 
เถิดไม่ได้เอาแล้วเนาะ
นี่
ก่อนก่อนเราต้มน้ำพด
ยัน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 มันช้านะ เฮ็ดนั่นเลยสองอันเอาพลนากันไม่รู้ฮะ
ชายังอ้าว ไม่ได้สุดนะช้านะมันสุดนะ
โอ้เอาบนนั้นเลยเอาไปรถได้เหลือแต่ไหน
หมอน่ะเชื่อรถได้หมอวดใน
บ่แล้วอันคันรถแล่นเมื่อก่อนเฮ้ยผู้ถือรถก็ได้
หมอนี่เมื่อกัน
ผู้มีถือ
เอา
นอนนี่ก็
รถก็ได้ผู้
แค่มือแค่นี้มัน
ก็ฮอดนะ มันมีตู้เย็นนะโอ้ย
มือได้เชื่อตู้เย็นตู้เย็น
เออ
เชื่อหมอไม่มีตู้เย็นมั้นะหมอนี่
อืมนี่มัน
ทึกนะ มารถ
นี่บอกว่า ต้มยำนี่เชื่อกัน
เอออันนั้นน่ะ
เอาแล้วยังตัวนี้
เรื่องใหญ่นี่นะตัวใหญ่
เลย
หมอนะเมื่อรถหมอมีตู้เย็นนั่นสบาย
อามลายเชียว
หมอมีตู้เย็นนี่เนี่ยได้
อามลายอามลายกูไม่ได้มี
ไรเถิด
โอ้ยหามาลากูก็ยอมได้มึงเมื่อชู้เฮ้อเดี๋ยวนั่นก็อีกคนนะ
เชื่อ
มาปั่นอยู่เทียงอีนี่
เฮ็ดแบบนี้มีปัญญาตายเลย
ไอ้ที่
ปะทิมพอลงมาไล่หมู
แม่นบ่
โอ้มาตัวหมูกระโดดความเนาะ
แล้วก็ที่มาเกิกหมอนี่
เดี๋ยวมาถมอยู่นั้นนะจะมาถมดีไซน์ดอกมันดองนะ
มีช้าน้องกัน
มันดอกมันรีบลงมัน
กันแต่มีช้าน้องเกิดแต่น้ำรอหนึ่งท่านเต็ม
เออมาดิ
เต็งช้าน้องเกิด
เกิดน้ำไหลป้าเลยห่านชีนตอนนี้นี่ห่านอันเพิ่นนี่นะห่าน
เต็งช้าน้องเกิดหัน
เจอรถเจอรถ
โอ้ โอ้ลักลีนี่แหละ
รถสะพานมาสะพาน
ห่านเฮากัน ท่านเอาแล้วไปชีนเห็นกันลืมละ โอ้ยท่านมาเธอแล้ว แน่ดีที่เห็นเลย
กล้า
เจ้าไม่ถุงยางบ่
จำผู้ลืมใจมื้อนั้นโลดเนาะ
มันเมิดจะว่าเฮาก็ดี
จังหวะนี่แหละจังหวะทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างนี่ทึก
โอ้เชียบคลุกน้อง
อืม
ยังชินเห็นบัดนี้
ก็ยิ่งเห็นคืน ลูกไข่
คนแปดคนเก้าคนลำได้จำเลิกบ่
ชินเห็นอันนี้
โอ้จำนี้เลย โอ้ยเฮ้ย
เออ
ทั้งลุ่มทั้งเทิง
เออมากับหมูกับเลย เออมันคือคืนดีไว้แล้วนะ
จงห้ามเลยตัว
เจ็บเลยมาดิ แรกเฉยก็เงงเนาะ หากคือเนาะตังวิทย์มีโคคือหาคือนี่
สามโตสองสองสองบาท
หมูครบเลย